กานต์และมิ้นคู่รักที่รักการเดินทาง พวกเขาตัดสินใจจะไปทริปท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยวางแผนจะไปเยือนสถานที่สำคัญและธรรมชาติอันงดงาม กานต์เลือกที่พักที่มีความเป็นไทยดั้งเดิม บ้านไม้เก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางป่าเขียวขจี เมื่อพวกเขามาถึงที่พัก มิตรภาพที่เจ้าของบ้านทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่น เจ๊น้อยเจ้าของบ้านพัก เล่าถึงประวัติบ้านหลังนี้บ้านที่มีอายุเกือบร้อยปี และเคยเป็นบ้านของชาวบ้านที่มีลูกสาวสวยงามชื่อน้ำผึ้ง แต่เจ๊น้อยเตือนว่า อย่าออกไปเดินเล่นในป่าในเวลากลางคืน เพราะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความลึกลับที่ถูกเล่าต่อกันมา กานต์และมิ้นไม่ใส่ใจมาก คิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อเพิ่มบรรยากาศความขลังของสถานที่ คืนแรกที่เชียงใหม่ พวกเขาตัดสินใจจะเดินเล่นในป่าไม่ฟังคำเตือนของเจ๊น้อย ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า มีเสียงลมพัดผ่านและเสียงนกแสกร้องสร้างบรรยากาศที่น่ากลัว ขณะที่เดินอยู่จู่ๆก็มีเสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากที่ไกลๆกานต์และมิ้นเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ กานต์หยุดเดิน แล้วหันไปบอกมิ้นว่าเขารู้สึกเหมือนมีใครตามอยู่ มิ้นยิ้มและบอกว่า อย่าคิดมากนะเรามากันสองคน ไม่มีใครตามมาหรอก แต่ในใจของมิ้นก็เริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาด เมื่อเดินกลับถึงบ้านพัก พวกเขาเจอกับเจ๊น้อยที่รออยู่หน้าประตู เจ๊น้อยมีสีหน้าที่ซีดเซียวและบอกว่า กลับมาแล้วเหรือ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า กานต์บอกว่าไม่มีอะไรแต่เจ๊น้อยดูเหมือนจะไม่เชื่อ ในคืนนั้นขณะที่นอนอยู่ กานต์และมิ้นได้ยินเสียงฝีเท้าเดินหมุนเวียนรอบบ้าน เสียงฝีเท้าหยุดลงที่หน้าห้องของพวกเขาประตูห้องค่อยๆเปิดออกช้าๆ ทั้งคู่หันไปมองประตูด้วยความตกใจ ในเงามืดพวกเขาเห็นร่างของหญิงสาวในชุดไทยสีขาวยืนอยู่ น้ำผึ้งด้วยเสียงที่ดังออกมาจากปากของหญิงสาวนั้น ทำให้ทั้งคู่รู้สึกขนลุก เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆและกล่าวว่าอย่าเข้ามายุ่งกับที่นี่ ทั้งคู่ไม่สามารถพูดอะไรได้แต่รู้ว่าพวกเขาเจอผีจริงๆ หลังจากค่ำคืนที่น่ากลัวนั้น กานต์และมิ้นตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความหวาดระแวง ทั้งสองคนตัดสินใจจะไม่พูดเรื่องผีให้เจ๊น้อยฟัง เพราะกลัวจะทำให้เธอตกใจ ทั้งคู่เตรียมตัวออกไปเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่ หวังว่าบรรยากาศสบายๆจะช่วยให้ลืมเหตุการณ์เมื่อคืน ระหว่างทางกลับจากการท่องเที่ยว พวกเขาพบกับชาวบ้านที่มีท่าทางเป็นมิตร ชาวบ้านเล่าเรื่องราวของน้ำผึ้ง หญิงสาวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น น้ำผึ้งเคยเป็นคนที่มีความงามและจิตใจดี แต่เธอเสียชีวิตในป่าเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อน เธอหายตัวไปในคืนหนึ่ง และมีคนพบศพเธอในป่าที่กานต์และมิ้นเดินเล่น หลังจากกลับมาที่บ้านพัก กานต์และมิ้นรู้สึกหนาวสั่นอีกครั้งทั้งที่อากาศไม่หนาวเลย กลางคืนก็เหมือนคืนก่อน มีเสียงฝีเท้าเดินวนเวียนรอบบ้าน เสียงที่ทำให้พวกเขานอนไม่หลับ ประตูห้องค่อยๆเปิดออกอีกครั้ง น้ำผึ้งปรากฏตัวขึ้นเหมือนเดิมคราวนี้เธอพูดชัดเจนขึ้น ได้โปรดอย่าลืมคำเตือนของข้าอย่าเข้ามายุ่งกับป่า กานต์พยายามถามว่า ทำไมเกิดอะไรขึ้น แต่ผีสาวไม่ตอบเธอหายไปในทันที มิ้นรู้สึกกลัวและคิดว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จึงตัดสินใจจะคุยกับเจ๊น้อย เช้าวันถัดมา ทั้งคู่ได้พูดกับเจ๊น้อยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เจ๊น้อยฟังด้วยความเงียบจากนั้นจึงบอกว่า น้ำผึ้งเป็นลูกสาวของเจ้าของเดิม เธอเป็นผีที่หวงแหนที่นี่อย่าทำให้เธอโกรธ กานต์และมิ้นเริ่มเข้าใจว่าพวกเขาอาจจะต้องปฏิบัติตามคำเตือน ทั้งคู่สัญญากับเจ๊น้อยว่าจะไม่เข้าไปในป่าอีก แต่ความหวาดกลัวยังคงอยู่ในใจ คืนนั้นเป็นคืนแรกที่พวกเขานอนหลับโดยไม่มีเสียงฝีเท้า หรือเงาของน้ำผึ้ง แต่กานต์รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผย กานต์และมิ้นเริ่มมีความรู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาตัดสินใจจะกลับกรุงเทพ แต่ทริปของพวกเขายังเหลืออีกสองวัน กานต์จึงเสนอว่าจะอยู่ต่อเพื่อหาความจริง ทั้งสองคนกลับไปที่ป่าในเวลากลางวัน หวังว่าจะเจอเบาะแสเกี่ยวกับน้ำผึ้ง เดินลึกเข้าไปในป่า พวกเขาพบกับศาลเจ้าที่ทรุดโทรมตั้งอยู่ในที่ห่างไกล มองเห็นเป็นศาลเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ มิ้นสัมผัสถึงความเศร้าและความเหงาที่กระจายออกมาจากศาลนั้น กานต์ตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ และพบว่ามีภาพถ่ายเก่าของน้ำผึ้งในชุดไทยสวยงามติดอยู่ข้างศาล ภาพนั้นดูเหมือนน้ำผึ้งยิ้มแย้มแต่ดวงตาของเธอกลับมีความเศร้า ทันใดนั้นเอง อากาศเริ่มเย็นลงและเสียงลมพัดแรง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบข้าง อย่าให้ความเศร้าของข้ากลายเป็นคำสาป เสียงนั้นมาจากทุกทิศทาง กานต์และมิ้นรู้สึกหวาดกลัว พวกเขาวิ่งกลับไปที่บ้านพักอย่างรวดเร็ว เจ๊น้อยเห็นทั้งคู่กลับมาอย่างหวาดกลัว จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นเจ๊น้อยเล่าเรื่องราวที่แท้จริง น้ำผึ้งตกหลุมรักกับชาวบ้านคนหนึ่ง แต่ความรักนั้นไม่สมหวัง คนรักของเธอทิ้งเธอไป เธอเศร้าใจจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ เธอออกไปในป่าแล้วไม่กลับมาอีกเลย ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เธอจะออกมาหลอกหลอนคนที่เข้ามาในป่า เพื่อเตือนถึงความเศร้าและความรักที่หายไป คืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง กานต์และมิ้นตัดสินใจจะไม่ออกไปไหน พวกเขาอยู่ในห้องด้วยความเงียบงัน แต่ทันใดนั้น เสียงร้องไห้ของน้ำผึ้งดังก้องทั่วทั้งห้อง กานต์และมิ้นรู้สึกถึงความเศร้าและความทุกข์ที่หนักอึ้ง น้ำผึ้งปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งน้ำตาไหลริน เธอกล่าวว่าข้าเพียงต้องการให้คนรักข้ากลับมา กานต์และมิ้นเข้าใจแล้วว่า ความรักและความเศร้าของน้ำผึ้งยังคงอยู่ในป่านี้ มิ้นรู้สึกอยากช่วยน้ำผึ้งให้พ้นจากความทุกข์ เธอคิดว่าน่าจะมีวิธีช่วยให้วิญญาณของน้ำผึ้งสงบสุข หลังจากความเศร้าและความหวาดกลัวในคืนพระจันทร์เต็มดวง กานต์และมิ้นตัดสินใจว่าจะหาวิธีช่วยน้ำผึ้งให้พ้นจากความทุกข์ พวกเขาคุยกับเจ๊น้อยเพื่อหาคำแนะนำ เจ๊น้อยบอกว่ามีพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ในเรื่องการปลดปล่อยวิญญาณอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียง ทั้งสองคนจึงตัดสินใจเดินทางไปหาพระอาจารย์ทันที พระอาจารย์ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น และบอกว่าการปลดปล่อยวิญญาณของน้ำผึ้งจะต้องทำพิธีสวดมนต์ในป่า คืนถัดมา กานต์และมิ้นพร้อมกับพระอาจารย์และเจ๊น้อย เดินเข้าสู่ป่าที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและความหวาดกลัว พระอาจารย์เริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงที่มั่นคง แต่ก็มีลมพัดแรงและเสียงร้องไห้ของน้ำผึ้งดังขึ้นมาอีกครั้ง น้ำผึ้งปรากฏตัวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา เธอพูดว่า ข้าทนทุกข์มาเป็นเวลานานข้าขอให้ท่านช่วยปลดปล่อยข้า พระอาจารย์ย้ำว่า การปลดปล่อยวิญญาณต้องมาจากการยอมรับความจริงและการให้อภัย น้ำผึ้งหันมองกานต์และมิ้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ทั้งสองคนรู้สึกว่าพวกเขาต้องทำบางอย่างเพื่อช่วยน้ำผึ้ง มิ้นพูดกับน้ำผึ้งว่า พวกเราจะช่วยเจ้าให้เจ้าได้พบความสงบ กานต์จึงนำภาพถ่ายเก่าของน้ำผึ้งที่เขาเก็บมาเผาในกองไฟ พร้อมทั้งกล่าวคำอธิษฐานให้เธอได้พบความสุขและความสงบ น้ำผึ้งเริ่มร้องไห้อีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความปลดปล่อย เธอกล่าวว่า ขอบคุณข้าจะได้พบความสงบสักที ทันใดนั้น ร่างของน้ำผึ้งค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ ราวกับว่าความทุกข์และความเศร้าของเธอได้ถูกปลดปล่อย ป่าที่เคยเงียบสงัดกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงนกเสียงลมเสียงธรรมชาติกลับมาอีกครั้ง พระอาจารย์กล่าวว่า วิญญาณของน้ำผึ้งได้พบความสงบแล้ว เจ้าทั้งสองทำดีมาก กานต์และมิ้นรู้สึกโล่งใจและมีความสุข พวกเขาขอบคุณพระอาจารย์และเจ๊น้อยสำหรับความช่วยเหลือ ทั้งคู่กลับมาที่บ้านพักพร้อมกับความรู้สึกที่แตกต่างออกไป พวกเขารู้สึกว่าได้ทำบางสิ่งที่มีความหมาย วันสุดท้ายของทริป พวกเขาใช้เวลาที่เหลือในการสัมผัสธรรมชาติและวิถีชีวิตของชาวบ้าน และในคืนสุดท้าย กานต์และมิ้นนอนหลับด้วยความสงบ ไม่มีเสียงฝีเท้าหรือเสียงร้องไห้อีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้ำผึ้ง กานต์และมิ้นรู้สึกว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่ดีและมีความหมาย พวกเขาเตรียมตัวกลับกรุงเทพด้วยใจที่เบิกบาน แต่ในคืนสุดท้ายก่อนออกเดินทาง ทั้งสองคนกลับฝันเห็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งยิ้มแย้มและกล่าวขอบคุณแต่เธอยังมีคำเตือน ข้ายังมีเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกเจ้า มีวิญญาณอื่นในป่าที่ต้องการความช่วยเหลือ กานต์และมิ้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสงสัย ทั้งคู่ตัดสินใจว่าจะเลื่อนการกลับไปกรุงเทพเพื่อหาความจริง พวกเขาไปถามเจ๊น้อยเกี่ยวกับวิญญาณอื่นในป่า เจ๊น้อยดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องนี้ แต่ก็บอกว่าถ้ามีน้ำผึ้งก็อาจจะมีคนอื่นด้วย กานต์และมิ้นตัดสินใจจะเข้าไปสำรวจป่าอีกครั้ง ในครั้งนี้พวกเขาเตรียมตัวอย่างระมัดระวัง เดินลึกเข้าไปในป่า พวกเขาพบกับบริเวณที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และเสียงนก แต่มีความรู้สึกหนาวเย็นแปลกๆ ทันใดนั้น ทั้งคู่ได้ยินเสียงคร่ำครวญเบาๆ พวกเขาตามเสียงไปและพบกับหญิงสาวในชุดไทยสีแดงยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอชื่อ ท่า เธอเล่าว่าเธอถูกฆาตกรรมในป่าแห่งนี้ โดยคนที่เธอรักที่คิดจะหลอกเอาทรัพย์สิน เธอถูกทิ้งไว้ในป่าและไม่มีใครพบศพของเธอ ความทุกข์ทรมานของเธอทำให้วิญญาณเธอไม่สามารถไปสู่สุคติ ข้าร้องไห้และบอกว่า ข้าต้องการให้คนรักของข้าได้รับผลกรรมที่เขาทำ กานต์และมิ้นรู้สึกสงสารพวกเขาตัดสินใจจะช่วยแพรเหมือนที่ช่วยน้ำผึ้ง พวกเขากลับไปที่หมู่บ้าน และสอบถามชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องของแพรแต่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ จนกระทั่งพวกเขาพบกับชายชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าบ้าน ชายชรารู้เรื่องของแพรและเล่าว่า แพรเป็นหญิงสาวที่งดงามและมีจิตใจดี แต่เธอหลงรักกับชายหนุ่มที่เป็นนักต้มตุ๋น เขาหลอกเธอให้มาที่ป่าและฆ่าเธอเพื่อเอาทรัพย์สิน ชายชรายังบอกว่า คนรักของแพรเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน แต่เขายังไม่ได้รับผลกรรมที่เขาทำ กานต์และมิ้นตัดสินใจกลับไปหาพระอาจารย์อีกครั้ง พระอาจารย์บอกว่าพวกเขาต้องทำพิธีเพื่อปลดปล่อยแพรเช่นกัน ในคืนถัดมา กานต์และมิ้นพร้อมกับพระอาจารย์กลับเข้าสู่ป่าอีกครั้ง พระอาจารย์เริ่มสวดมนต์ แต่ครั้งนี้มีลมพัดแรงกว่าเดิม และเสียงคร่ำครวญของแพรก็ดังขึ้น เธอปรากฏตัวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความทุกข์ พระอาจารย์บอกว่า แพรเจ้าต้องให้อภัยและปล่อยวางเพื่อเจ้าจะได้ไปสู่สุคติ แพรร้องไห้และกล่าวว่า ข้าจะพยายามขอบคุณที่ช่วยข้า ร่างของแพรค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ เหลือเพียงเสียงลมพัดและความสงบสุขในป่า หลังจากช่วยปลดปล่อยวิญญาณของแพร กานต์และมิ้นรู้สึกว่าพวกเขาได้ทำภารกิจที่สำคัญและมีความหมายแล้ว แต่ความสงสัยยังคงหลงเหลือในใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่า คืนสุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพ กานต์และมิ้นตัดสินใจนั่งพูดคุยกับเจ๊น้อยอีกครั้ง พวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่เจ๊น้อยยังไม่บอก เจ๊น้อยเปิดใจเล่าว่า เมื่อหลายปีก่อน เจ๊น้อยเองก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับวิญญาณในป่า เธอเคยมีเพื่อนรักชื่อ มาลัย ที่หายตัวไปในป่าและไม่กลับมาอีกเลย เจ๊น้อยบอกว่า ข้าเสียใจมากที่ไม่สามารถช่วยมาลัยได้ วิญญาณของเธออาจจะยังคงวนเวียนอยู่ในป่านี้ กานต์และมิ้นรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาต้องทำก่อนกลับบ้าน พวกเขาตัดสินใจจะเข้าไปในป่าอีกครั้งเพื่อค้นหาวิญญาณของมาลัย เมื่อเข้าป่าพวกเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่ต่างออกไป มีความเศร้าและความเหงาที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ เดินลึกเข้าไปในป่า พวกเขาพบกับต้นไม้ใหญ่ที่มีเครื่องรางและของใช้ส่วนตัวแขวนอยู่รอบๆต้นไม้ การสัมผัสถึงความรู้สึกของมาลัยที่ถ่ายทอดผ่านเครื่องรางเหล่านั้น ความเศร้าและความทุกข์ทรมานของเธอที่ยังคงอยู่ ทันใดนั้น มีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ช่วยข้าด้วยข้าไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ กานต์และมิ้นรู้ว่าเป็นเสียงของมาลัย พวกเขาเรียกพระอาจารย์มาช่วยทำพิธีอีกครั้ง พระอาจารย์มาถึงป่าในคืนที่มืดมิด เสียงสวดมนต์เริ่มขึ้นพร้อมกับเสียงลมพัดแรง มาลัยปรากฏตัวขึ้นด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา พระอาจารย์กล่าวว่า มาลัยเจ้าต้องปลดปล่อยความเศร้าและความทุกข์ เพื่อเจ้าจะได้พบกับความสงบ มาลัยร้องไห้และกล่าวว่า ข้าไม่อยากทิ้งเพื่อนของข้าแต่ข้ารู้ว่าข้าต้องไปแล้ว กานต์และมิ้นช่วยเผาเครื่องรางและของใช้ส่วนตัวของมาลัยในกองไฟ พร้อมทั้งกล่าวคำอธิษฐานให้เธอได้พบความสงบ มาลัยค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงความสงบสุขในป่า เจ๊น้อยขอบคุณกานต์และมิ้นด้วยน้ำตา เธอรู้สึกว่ามาลัยได้พบความสงบแล้ว กานต์และมิ้นกลับมาที่บ้านพัก และเตรียมตัวกลับกรุงเทพด้วยใจที่เบิกบาน หลังจากช่วยปลดปล่อยวิญญาณของมาลัย กานต์และมิ้นรู้สึกว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่สำคัญและมีความหมายแล้ว ทั้งสองคนเตรียมตัวกลับกรุงเทพ ด้วยใจที่เบิกบานและความรู้สึกเบาสบาย เช้าวันเดินทางกลับ พวกเขากล่าวคำลาเจ๊น้อยและชาวบ้านที่เป็นมิตร พร้อมกับคำขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขณะที่ขับรถออกจากหมู่บ้าน ทั้งคู่รู้สึกว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงแล้ว แต่พวกเขากลับไม่รู้ว่าวิญญาณเด็กได้ติดตามพวกเขามาด้วย เมื่อเดินทางผ่านป่า มีลมพัดแรงและเสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นเบาๆในรถ กานต์และมิ้นรู้สึกหนาวสั่น พวกเขาหันมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไร ระหว่างทางกลับกรุงเทพ กานต์สังเกตเห็นเงาของเด็กนั่งอยู่เบาะหลังจากกระจกมองหลัง เขาหันไปบอกมิ้นว่า เธอเห็นอะไรที่เบาะหลังไหม มิ้นมองไปที่เบาะหลังและพบว่า มีเด็กชายในชุดไทยนั่งอยู่ หน้าตาน่ารักแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า เด็กชายพูดเบาๆ ข้าตามพวกเจ้ามาข้าไม่อยากอยู่ในป่านั้นอีกแล้ว กานต์และมิ้นรู้สึกหวาดกลัวและสับสน พวกเขาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร เมื่อกลับถึงกรุงเทพ ทั้งสองคนพาเด็กชายไปพบพระอาจารย์ที่วัดใกล้บ้าน พระอาจารย์ฟังเรื่องราวแล้วบอกว่า เด็กคนนี้คงต้องการความช่วยเหลือ เขาต้องการกลับไปหาครอบครัวของเขา กานต์และมิ้นตัดสินใจจะช่วยเด็กชายค้นหาครอบครัวของเขา พวกเขาสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเด็กที่หายตัวไปในป่าที่เชียงใหม่ พวกเขาพบว่ามีเด็กชายคนหนึ่งชื่อโอม ที่หายตัวไปเมื่อหลายปีที่แล้ว โอมเป็นลูกชายของครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ของเขาพาเขาไปเก็บเห็ดในป่า แต่เขาหลงป่าและไม่เคยกลับมาอีก เมื่อรู้ถึงเรื่องราวของโอม กานต์และมิ้นติดต่อกับครอบครัวของเขา และพาโอมกลับไปพบพ่อแม่ที่เชียงใหม่ การกลับมาพบพ่อแม่ของโอมเป็นเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและน้ำตา พ่อแม่ของโอมกล่าวขอบคุณกานต์และมิ้นอย่างสุดซึ้ง พระอาจารย์ทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของโอมให้ได้พบกับความสงบ โอมกล่าวคำอำลาและขอบคุณทุกคนก่อนที่เขาจะเลือนหายไปในอากาศ กานต์และมิ้นกลับกรุงเทพ ด้วยใจที่เบิกบานและรู้สึกว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่สำคัญและมีความหมาย แต่ทั้งคู่ก็รู้สึกว่า การผจญภัยกับผีในครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวิญญาณของน้ำผึ้งทาและโอม กานต์และมิ้นรู้สึกว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่สำคัญและมีความหมายมากมาย ทั้งคู่กลับกรุงเทพ ด้วยใจที่เบิกบานแต่ยังคงรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่พวกเขาควรทำเพิ่มเติม มิ้นเสนอไอเดียว่า เราควรทำบุญให้กับวิญญาณทั้งหลาย เพื่อให้พวกเขาได้พบกับความสงบสุขอย่างแท้จริง กานต์เห็นด้วย และทั้งคู่ตัดสินใจที่จะจัดพิธีทำบุญใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับวิญญาณที่พวกเขาได้พบเจอ พวกเขาติดต่อกับพระอาจารย์ที่วัดใกล้บ้าน เพื่อขอคำแนะนำในการจัดพิธีทำบุญ พระอาจารย์แนะนำให้พวกเขาจัดพิธีสวดมนต์และถวายสังฆทาน ซึ่งเป็นวิธีที่ดีในการอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณ วันทำบุญมาถึง กานต์และมิ้นเชิญชวนเพื่อนฝูงและครอบครัวมาร่วมงานพิธี ทุกคนพร้อมใจกันมาร่วมบุญด้วยความตั้งใจ พิธีสวดมนต์เริ่มต้นขึ้นด้วยเสียงสวดมนต์ที่ดังก้องกังวาน พระสงฆ์สวดมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณให้ได้พบกับความสงบสุข เมื่อพิธีสวดมนต์เสร็จสิ้น กานต์และมิ้นถวายสังฆทานให้กับพระสงฆ์ อุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของน้ำผึ้งแพรโอมและวิญญาณอื่นๆ ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกนี้ หลังจากพิธีทำบุญ ทุกคนร่วมกันปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อเสริมบุญกุศลให้แก่ตัวเองและวิญญาณทั้งหลาย บรรยากาศในวัดเต็มไปด้วยความสงบสุขและความอบอุ่นใจ กานต์และมิ้นรู้สึกว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่ดีและมีความหมาย คืนนั้นทั้งคู่หลับอย่างสบายใจ ไม่มีความหวาดกลัวหรือความเศร้าใดๆทั้งสิ้น ทั้งกานต์และมิ้นรู้สึกว่า การผจญภัยครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการพบเจอกับวิญญาณ แต่ยังเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการทำบุญ และการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการ พวกเขาตั้งใจว่าจะทำบุญอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้วิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ได้พบกับความสงบสุข และในทุกๆวัน กานต์และมิ้นจะจุดธูปและกล่าวคำอธิษฐานเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับวิญญาณที่ยังต้องการความช่วยเหลือ หลังจากการทำบุญให้กับวิญญาณที่พวกเขาได้พบเจอ กานต์และมิ้นรู้สึกว่าชีวิตของพวกเขามีความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น กิจการร้านกาแฟของพวกเขาเริ่มมีลูกค้ามากขึ้นทุกวัน เสียงชื่นชมจากลูกค้าทำให้พวกเขารู้สึกภูมิใจและมีความสุข กานต์และมิ้นตัดสินใจจะใช้เงินบางส่วนจากกำไร ในการทำบุญและช่วยเหลือคนที่ต้องการ เช่นการบริจาคให้กับบ้านเด็กกำพร้า และการทำบุญเพื่อโรงพยาบาล ทั้งคู่เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสุขภาพ หรือความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีขึ้นมาก วันหนึ่ง มีลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นผู้สูงอายุมาที่ร้านกาแฟ เธอเล่าว่าเธอเคยสูญเสียลูกชายไปในป่าที่เชียงใหม่ กานต์และมิ้นฟังด้วยความสงสาร และเล่าเรื่องราวที่พวกเขาได้พบเจอในป่า และการช่วยเหลือวิญญาณ หญิงชรารู้สึกขอบคุณและบอกว่า ขอบคุณที่ทำให้ข้าเชื่อว่า ลูกชายข้าได้พบความสงบแล้ว ในคืนนั้น กานต์และมิ้นฝันเห็นน้ำผึ้งแพรและโอมอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขายิ้มแย้มและแสดงความขอบคุณ น้ำผึ้งกล่าวว่า ขอให้พวกเจ้าได้รับความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน เพราะเจ้าได้ทำสิ่งที่ดีและมีความหมาย แพรกล่าวเสริมว่า ความรักและความเมตตาที่พวกเจ้ามี จะนำพาความสุขและความเจริญมาสู่ชีวิตของเจ้า องค์กล่าวว่า ขอให้พวกเจ้าได้รับความสุขและความสงบสุขที่แท้จริง กานต์และมิ้นตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจ และรู้ว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่ดีจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา กานต์และมิ้นตัดสินใจจะทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง ทั้งคู่เชื่อว่าความดีที่พวกเขาทำจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิต กิจการร้านกาแฟของพวกเขาขยายตัว มีสาขาใหม่เกิดขึ้น และมีการรับสมัครพนักงานใหม่เข้ามา เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้น ทุกๆวัน ทั้งคู่จะมีเวลาในการสวดมนต์และทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ยังต้องการความช่วยเหลือ กานต์และมิ้นรู้สึกว่าชีวิตของพวกเขามีความหมายมากขึ้น ไม่เพียงแต่เรื่องของความเจริญรุ่งเรืองในด้านวัตถุ แต่ยังเป็นความเจริญรุ่งเรืองในด้านจิตใจ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่น และการทำบุญเป็นสิ่งที่นำพาความสุข และความสงบสุขมาสู่ชีวิต และพวกเขาสัญญากับตัวเองว่าจะดำเนินชีวิตด้วยความดีและความเมตตาต่อไป หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและการทำบุญเพื่อวิญญาณต่างๆ กานต์และมิ้นรู้สึกว่าพวกเขาได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับชีวิต และความสำคัญของการทำความดี ในตอนสุดท้ายนี้ ทั้งคู่ได้นั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด การเริ่มต้นด้วยการกล่าวว่า การพบเจอกับวิญญาณน้ำผึ้งแพรและโอม ทำให้ข้าเข้าใจว่าความรักและความผูกพันสามารถอยู่เหนือความตาย และการช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นสิ่งที่มีความหมายมาก มิ้นเสริมว่า เราควรทำความดีและทำบุญอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงแค่เพื่อช่วยวิญญาณ แต่ยังเพื่อความสงบสุขในใจของเราเอง พวกเขาได้ข้อคิดหลายประการจากประสบการณ์ที่ผ่านมาดังนี้ การให้อภัยและการปล่อยวาง การที่น้ำผึ้งและแพรได้พบความสงบเพราะพวกเขายอมให้อภัย และปล่อยวางความทุกข์ทรมานในใจ การให้อภัยช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ และความเจ็บปวดในอดีต ความเมตตาและการช่วยเหลือ การที่กานต์และมิ้นช่วยเหลือวิญญาณต่างๆ แสดงให้เห็นว่าความเมตตาและการช่วยเหลือสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้อื่นได้ แม้จะเป็นวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ การทำบุญและการสร้างกุศล การทำบุญและการสร้างกุศลช่วยเสริมสร้างความสงบสุขในจิตใจ และนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิต การทำบุญอย่างสม่ำเสมอเป็นการสร้างเสริมความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น การยอมรับความจริง การยอมรับความจริงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้เราสามารถเผชิญกับปัญหาและความทุกข์ทรมานได้ การยอมรับช่วยให้เราเติบโตและเข้มแข็งขึ้น ความสำคัญของครอบครัวและความรัก ความรักและความผูกพันในครอบครัวเป็นสิ่งที่มีความหมายอย่างมาก การกลับมาพบกับพ่อแม่ของโอมเป็นตัวอย่างที่ดีของความรัก และความผูกพันที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย เมื่อพูดคุยเสร็จสิ้น ทั้งคู่รู้สึกว่าพวกเขาได้ผ่านประสบการณ์ที่ท้าทาย และเต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆ แต่สิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้คือการดำเนินชีวิตด้วยความดีและความเมตตา กานต์และมิ้นตั้งใจว่าจะทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งคู่เชื่อว่าความดีและความเมตตาจะนำพาความสุข และความเจริญมาสู่ชีวิตของพวกเขา ในที่สุด ทริปเที่ยวกับผีก็กลายเป็นประสบการณ์ที่สอน ให้พวกเขาเห็นคุณค่าของการทำความดี และการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่มีความหมาย และมีค่ามากที่สุดในชีวิต